สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเพจชุมพรฟ้าใหม่อีกแล้วครับท่าน ผมสุรินทร์เหล่าพัทรเกษมนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่ศาลพ่อตาหินช้างนะครับ แล้วก็เราจะทำการ อธิษฐานขอพร ขออนุญาตพ่อตาหินช้างเพื่อทำการบินนะครับ บริเวณนี้นะครับ
ครับ วันนี้เราจะมาเล่าตำนานพ่อตาหินช้างนะครับท่านผู้ชม นะครับพ่อตาหินช้างซึ่งตั้งอยู่ที่เขตตำบลสลุย อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ บันทึกจาก การบอกเล่าของนายถวิลนะครับซึ่งเป็น อดีตอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านใหม่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งโรงเรียนตั้งอยู่ที่ตำบลสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับท่านผู้ชม ก็ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีชาวไทยเชื้อสายมอญนะครับประมาณ สี่ห้า ครัวเรือนนะครับก็ได้มาถางป่า อยู่บริเวณแถบเชิงเขาพ่อตาหินช้างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ นะครับพวกเขาก็ประกอบอาชีพทำไร่เลื่อนลอยปลูกข้าวปลูกกล้วยน้ำว้า นะครับ แล้วก็ทำพวกอาชีพเกษตรกรรมนะครับอยู่บนหลังเขาเลยนะครับก็ด้านที่ติดกับคลองท่าแซะ นะครับด้านหลังก็จะเป็นคลองท่าแซะนะครับด้านซ้ายที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับก็ มีจำนวนก็หลายครัวเรือนอยู่ซึ่งก็ ส่วนใหญ่ก็นับถือพุทธศาสนานะครับได้มาสร้างที่พักชั่วคราวให้กับสำนักสงฆ์พระสงฆ์นะครับซึ่งมาประกอบพิธีกรรม โดยนิมนต์พระสงฆ์มาจากวัดแหลมยางอำเภอท่าแซะ นะครับซึ่งมาประจำที่พักสงฆ์แห่งนี้ นะครับก็ได้ มีการตัดถนนสู่ภาคใต้ โดยบริษัทรับเหมารายหนึ่งนะครับ นะครับหลังจากที่ตัดถนนมาถึงเชิงเขาที่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับก็จะพบกับ ก้อนหินก้อนหนึ่งรูปร่างหน้าตาก็คล้ายๆช้าง ขนาดก็ไม่ใหญ่นักนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ช่างผู้มาควบคุมงานนะครับได้ใช้รถแทรกเตอร์รถแมคโครนะครับเพื่อเอาหินก้อนนั้นออกไป ก็ปรากฏว่ามีปัญหา แทรกเตอร์ไม่สามารถทำงานได้ นะครับทั้งหินทั้งต้นไม้ต้นตะเคียนทองขวางทางอยู่นะครับ ชาวบ้านก็บอกให้ เจ้าหน้าที่นะครับ ได้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับแต่ว่านายช่างโยธาซึ่งเป็นคนฝรั่งไม่เชื่อ นะครับก็ได้พยายามหาวิธีการใช้รถนะครับก็ เอาเป็นว่าไม่ได้ผลนะครับก็ จึงตกลงว่าให้บนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยถ้าอภินิหารมีจริงก็จะให้รถแทรกเตอร์สามารถดันก้อนหินขึ้นไปบนเขาได้ ซึ่งไม่จริง ก็จะผลักก้อนหินก้อนดังกล่าวลงด้านล่างเลยผลปรากฏว่า สามารถดันก้อนหินหน้าตารูปร่างคล้ายช้างขึ้นเขาได้จริงๆนะครับก็ทำให้คนงานและนายช่างเกิดความศรัทธาจึงร่วมกับชาวบ้าน สร้างศาลพ่อตาหินช้างนะครับซึ่งตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับก็การตัดถนนเพชรเกษมก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ นะครับเมื่อตัดถนนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำให้ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาได้หยุดสักการะจุดประทัด กราบไหว้บูชานะครับทำให้การเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ พ่อตา หลังแรกนั้นสร้างเล็กๆแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับปลอดภัย ต่อมามีรถของ นายณรงค์ นะครับซึ่งเดินทาง จากกรุงเทพนะครับรถได้เสียนะครับมาพักค้างคืนที่หน้าศาล และได้ทราบเรื่องของพ่อตาหินช้างนะครับจึงได้บนบานศาลกล่าว ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับแล้วจึงสละตัวเป็นร่างทรงให้กับเจ้าพ่อ นะครับเมื่อประสบความสำเร็จดังกล่าว จึงรับเป็นผู้บูรณะปรับปรุงศาลให้ดียิ่งขึ้นนะครับ และได้ตัดถนนขึ้นบนภูเขานะครับก็จะเป็นที่สำหรับพักผ่อนของผู้ที่มาเยือนนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาของทุกปีนะครับก็นายณรงค์และคณะ ก็จะมาทำพิธีสักการะถวายเครื่องสังเวย ทำพิธีเข้าทรง นะครับเพื่อช่วยเหลือลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง โดยจัดให้มีภาพยนตร์สามคืนนะครับตามที่ขอไว้ เรื่องเล่าต่อๆกันมานะครับในแถบนี้ว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าพ่อตา อยู่คู่กับคลองท่าแซะ หลายแห่งนะครับเช่นพ่อตาหินงู พ่อตาหินก้อง พ่อตาหินช้างนะครับ ท่านจะช่วยดูแลคุ้มครองป้องกันไม่ให้ สัตว์ที่ไม่ดีมารังแกมนุษย์นะครับ ซึ่งเขามีความคิดที่มีปัญญาสูงกว่า ต่อมามนุษย์จึง ขึ้นไปอยู่บนหลังช้าง นะครับฝ่ายช้างก็พากันอธิษฐานจำศีล หมอบอยู่ริมคลองท่าแซะ หลังเขาพ่อตาหินช้างนะครับณที่นั้น ซึ่งเป็นวังน้ำลึกมีหิน หน้าผารูปร่างคล้ายช้างหมอบ นะครับ ล่างลงไปก็จะมีคุ้งน้ำมีวังน้ำลึกอีกหลายแห่งนะครับชาวบ้านเรียกว่าวังพ่อตาวังแม่ยายนะครับ ยังปรากฏเค้ารางมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ไปเที่ยวเยี่ยมชม หรือไปพักผ่อนนะครับได้นะครับ นะครับ พื้นที่ตรงนั้นมีอาหารธรรมชาติหลายอย่างนะครับ มีปลาที่ชุกชุมนะครับ ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อนายหนูนะครับ ลงจับปลาในคลองท่าแซะ ตรงวังพ่อตานะครับ ก็ได้เห็น กล้วยและมือนางก็นำมาขายที่ศาลพ่อตา ต่อมานายตะนะครับ หรือนายสมจิต มาเปิดร้านขายดอกไม้ธูปเทียนประทัด กล้วยและมือนางนะครับ ก็ นายพลนายสายเห็นว่ากล้วย และมือนางขายดีจึงไปซื้อหน่อกล้วยลักษณะดีจากอำเภอท่าแซะมาปลูกขายนะครับ ซึ่งเมื่อการขายมีมากขึ้น บางครั้งก็ขายไม่หมด นายตะจึงได้นำเอากล้วยสุกงอมไปตากแดดมาวางเป็นกล้วยตากนะครับ จากนั้นมาชุมชนแห่งนี้ก็ปลูกกล้วยและมือนางเป็นอาชีพนะครับ และใช้กล้วยและมือนางบดให้ลูกกิน ซึ่ง ที่อื่นจะใช้กล้วยน้ำว้า แต่ว่าที่นี่จะใช้กล้วยและมือนางนะครับ เมื่อมีงานบุญมีแขกบ้านแขกเรือนมาเยือนนะครับ ก็จะเอากล้วยและมือนางรับแขก และเป็นของฝากที่ดี มีความหมายจนเป็นเอกลักษณ์ของบ้านพ่อตาหินช้างมาจนถึงณปัจจุบันนี้นะครับ นะครับ ก็ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น โรงงานน้ำมันปาล์ม ตาลีลานะครับ ซึ่งเป็นโรงงานขนาดใหญ่นะครับ ก็สร้าง เศรษฐกิจให้กับ จังหวัดชุมพรนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณ เสแอดพลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ์นะครับ ที่ ได้ประสานงานกับทางรัฐบาล ลุงตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ในการติดตามทวงถามเรื่องงบประมาณต่างๆถนนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ จะว่าจะ ทราบว่า เป็นถนนที่งดงามมาก เพราะว่า ทางรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณมาให้ นะครับ บูรณะนะครับ เพื่อให้ระบบขนส่งนะครับ เต็มไปด้วยความสะดวกนะครับ ก็ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ก็จะเป็นถนน จากแยกปฐมพรนะครับ จนถึงประจวบนะครับ ซึ่งก็ได้งบประมาณมา สามพันหกร้อย ล้านนะครับ นะครับ ซึ่งแบ่งเป็นช่วงๆ ก็ตอนนี้ก็เกือบแล้วเสร็จแล้วประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพื่อให้ทางท่านผู้ชมพี่น้องประชาชนนะครับ ใช้ในการสัญจรไปมาด้วยความสะดวกนะครับ แล้วก็อีกทั้งได้งบประมาณนอกจากกระทรวงคมนาคมแล้ว นะครับ ของกรมโยธาธิการและผังเมือง นะครับ ก็จะได้ งบประมาณนะครับ อย่างเช่น เขื่อนป้องกันตลิ่งริมทะเล ตำบลบางมะพร้าว เขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำอำเภอหลังสวนเจ็ดสิบล้าน นะครับเขื่อนป้องกันตลิ่งริมทะเลมัตตโพน นะครับก็สี่สิบล้าน นะครับ เขื่อนป้องกันตลิ่งริม แม่น้ำสวีหนุ่มบริเวณหน้าพระธาตุสวี สิบเจ็ดล้านบาทนะครับ รวมทั้งของกระทรวงศึกษาธิการ ก็ได้โรงพยาบาลนะครับมาจำนวนรวมๆสองอาคารสามร้อยห้าสิบกว่าล้านบาท ของกระทรวงศึกษาธิการก็จะได้ที่โรงเรียนละแมวิทยาโรงเรียนศรียภัยไทยรัฐวิทยาที่เนินท่าแซะ ที่ท่าแซะนะครับเนินสันติอีกโรงละยี่สิบกว่าล้านซึ่งได้อาคารเรียนนะครับ มามากมายนะครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณ เสแอดพลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ์สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ ในการประสานงานเรื่องงบประมาณต่างๆนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ ได้ จัดซื้ออุปกรณ์ในการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นอากาศยานไร้คนขับ นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการตัดต่อนะครับ ที่ทำให้พวกเราได้รับ ชมคลิปดีๆ สิ่งดีๆมีสาระนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชม เห็นว่าคลิปที่พวกเราผลิตนะครับมีดีสิ่งดีๆมีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการชมสิ่งดีๆมีสาระแล้วก็พรุ่งนี้ เจ็ดนาฬิกา นะครับ Biker on ตลาดใต้เคี่ยม นะครับก็ฝาก ท่านผู้ชม พี่น้องประชาชนถ้าอยากมีส่วนร่วมกับ คณะ biker ของเรานะครับพรุ่งนี้ เจ็ดโมงเช้าจะมี biker ประมาณร้อยกว่าคันนะครับเพื่อ ไปตลาดใต้เคี่ยมไปเสวนา เรื่องราวต่างๆที่มีสาระของจังหวัดชุมพรก็เชิญชวนณที่นี้เลยนะครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีนะครับขอบคุณครับ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูก